สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เนี่ยเรื่อยๆตลอด ทุกอย่างพร้อมกัน ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยให้มันเต็มที่ตลอด ไม่ต้องไปคอยเกี่ยวไม่เกี่ยวอะไร ให้มันเป็นเนื้อหาตรัสรู้เนี่ยจบช่วยสังสารวัฏกันไปตลอด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตัดไม่ตัดเนี่ยไปตลอดเลยนั่นแหละเนื้อหาตรัสรู้ คือมันไม่เกี่ยวกับตัดหรือไม่ตัด แต่มันตัดตัวตัดเองพร้อมกันไป <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกัน นั่นแหละตรัสรู้พร้อม ไม่ต้องไปเจริญจิตแบบนี้แบบนั้นนะอืม ไอตัวเจริญเนี่ยมันเป็นตัวก่อเกิด เออมันก็เกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้นแหละ มัวแต่ไปเจริญน่ะ เจริญจิตชนิดนี้เจริญจิตชนิดนั้นสภาวะนี้สภาวะนั้นเจริญให้ยิ่งขึ้นไปเจริญให้มากๆขึ้นไป เจริญอนิจจังสิเจริญทุกขัง มันไม่ใช่การคอยเจริญตัวเกิดดับเออสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเกิดหรือดับพร้อมกันไป ไม่ต้องไปจะหลงเจริญจิตชนิดไหนไม่ต้องหลงเจริญสภาวะอะไร ทุกสภาวะอนิจจังหมดทุกสภาวะอนัตตาหมด ไปเจริญอนัตตามันคืออะไร มันคือความหลงนั่นเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลงไม่หลงสิ อย่างล้างตัวล้างเองอ่ะล้างให้มันหมดจดอ่ะคติอ่ะคติอ่ะ อย่างล้างตัวล้างเอง ไอ้ทิฏฐิทุกประเภทอ่ะไม่ต้องไปคอยหลงเจริญมันไม่ต้องไปหลงตอกย้ำมันนะ ละได้ละไม่ได้ไม่ต้องไปหลงตอกย้ำหมดไม่หมดไม่ต้องไปหลงตอกย้ำพ้นไม่พ้นไม่ต้องไปหลงตอกย้ำไปอีก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นสิเออ ใช้เนื้อหาที่มันล้างในตัวมันเองอ่ะลึกขึ้นมาให้สังสารวัฏ ไม่ใช่ไปตอกย้ำสภาวะ ไม่ใช่ไปตอกย้ำทิฏฐิ แบบชนิดคาทิฏฐิ พ้นไม่พ้นเนี่ย กิเลสหมดไม่หมด ไม่ต้องไปตอกย้ำ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหมดไม่หมด เออห่วงเช็ค มันก็ไม่หมดไอ้ตัวห่วงอ่ะ เออสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหมดไม่หมดเนี่ยพร้อมกันเลย รูปโลกอะไรขึ้นมา อย่างนี้อย่างนั้นมันก็คือทิฏฐิอ่ะแต่มันอย่าคาทิฏฐิสิ ต้องล้างตัวล้างเองพร้อมกันไปทิฏฐิชนิดล้างทิฏฐิเองเนี่ยเป็นพื้นฐานตลอด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันเป็นทิฏฐิชนิดล้างทิฏฐิเองมันคือเนื้อหาวิมุตติสรุปนิพพานสรุปเนี่ยต้องเป็นพื้นฐานตลอด ไม่ใช่มีแต่รู้ขาเดียวเห็นขาเดียวทิฏฐิขาเดียว ไม่ต้องห่วงแล้วเช็คไม่เช็ค ได้ไม่ได้มีไม่มีเป็นไม่เป็นเออสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับมีไม่มี สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดหรือไม่ยึด ไม่ใช่ไปคอยไม่ยึดอะไร หรือต้องคอยไปยึดอะไร สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด สติสมาธิปัญญาไม่ต้องไปห่วงคอยเจริญมัน มันไม่เอาเราอยู่แล้ว มันจะสติสมาธิหรือปัญญามันไม่เอาตัวมันเองอยู่แล้วไม่ต้องมีใครไปหลงเอามัน ต้องเจริญสติกันแบบนั้นต้องเจริญปัญญากันแบบนั้นแบบนี้มีแต่แบบแบบไปเรื่อยเออมันไม่ล้างตัวมันเองไอ้ผู้หลงสร้างอะไรมาเป็นแบบ หลงอุปโลกแล้วมันไม่ล้างอุปโลกมันเอาแบบไปยึดหมดเอาแบบไปติดหมด เลยไปหลงแบบเลยแบบไม่ล้างแบบ ตัวปฏิบัติไม่ล้างตัวปฏิบัติ กลายเป็นตัวปฏิบัติที่คาตัวปฏิบัติอยู่อย่างนั้น เออองค์พุทธาท่านก็ให้บทสรุปแล้วไงทุกอย่างมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันไม่ได้มีความหมายในความเป็นอะไร แล้วทำไมยังต้องคาไอ้ตัวผู้ปฏิบัติอยู่ ในเมื่อตัวมันก็ไม่ใช่ตัว ทำไมต้องหลงตอกย้ำความเป็นตัว ไปย้ำอะไรมันก็ไปนี่แหละเขาเรียกมันไปเจริญสมุทัย ย้ำในตัวรู้ไปเจริญสมุทัยย้ำทุกข์อยู่อย่างนั้น มันต้องเป็นบทสรุปสิเออต้องให้มันเป็นบทสรุปที่มันล้างตัวผู้สรุปเอง ไม่ใช่เอาอุปโลกตัวไปหลงเจริญอะไร ไม่ใช่อุปโลกตัวไปคอยปฏิบัติอะไรให้มันเป็นอะไรขึ้นมา อุปโลกชนิดล้างอุปโลกเอง อุปโลกชนิดที่มันสลายกันในอุปโลกเอง มันจะได้ไม่เกิดไม่ก่อเกิดเป็นตัวเป็นตนนี่มันคาตัวตนอยู่อย่างนั้น มันจะไม่ก่อเกิดเป็นสภาวะแล้วก็หลงทรงสภาวะคาสภาวะอยู่อย่างนั้น ทุกอย่างนิจจังหมดเอาอะไรมาทรงเล่า ทรงอนิจจังทรงทุกขังทรงอนัตตามันก็นะเหมือนกับเอาแทนที่ทุกข์มันจะแล้วแล้วไปกันตลอดมาทรงทุกข์อยู่อย่างนั้นเอาทุกข์มาคาอยู่อย่างนั้น เอาทุกข์มาประคับประคองให้เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น มีขอบเขตไปสิสิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยให้มันทุกอย่างพร้อมกันไป แบบไม่ต้องมีอะไรคอยทรงอะไร แบบไม่ต้องมีอะไรคอยประคับประคองอะไร ในเมื่อมันอนิจจังหมดน่ะมันแล้วแล้วไปกันตลอดเวลาก็ปล่อยสิปล่อยให้มันแล้วแล้วไปสิ แต่มัวประคับประคองทรงอะไรอยู่ อย่างทิ้งตัวทิ้งเอง ทิ้งแม้กระทั่งตัวทิ้งเอง จะได้ปรับไปสู่เนื้อหานิโรธสรุปนิพพานสรุปตรงๆ ไม่ต้องไปอุปโลกตัวติดขึ้นมาก่อนแล้วค่อยไปหลุดทีหลัง กลายเป็นความหลงติดหลงหลุดขึ้นมา จากสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลงไม่หลงเนี่ยมันอุปโลกความหลงหลงติดแล้วก็มาหลงหลุด แทนที่มันจะตรัสรู้ตรงๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับติดหรือหลุดสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลงหรือไม่หลง ไอ้ตัวเกิดดับเนี่ยมันก็ปล่อยไปสิไม่ต้องไปหลงเจริญมันอีก เออเมื่อมันไปเริ่มเจริญอะไรมันก็นั่นแหละเอาสิ่งนั้นมาติดทันที เจริญตัวรู้มันเอาตัวรู้มาติด อืม เจริญอะไรมันไม่ล้างตัวผู้เจริญเองมันเอามาติดเอามายึดเอามาหลงไปเรื่อยๆมันจะจบยังไงมันก็เป็นภพภูมิมาสิมันวนเวียน สิ่งที่มันไม่ใช่การคอยติดคอยหลุดสิ สิ่งที่มันไม่ใช่การคอยเริ่มคอยจบ จะได้จบกิจเป็นเออจบจบมรรคจบผลเป็น ไม่ใช่มัวแต่มรรคผลอยู่อย่างนั้น นั่นมันเป็นมรรคผลแบบมันมีตัว ตัวหลงตัวผู้คอยหลงเจริญน่ะ ตัวผู้คอยดำเนินน่ะ มันเป็นมรรคผลแบบยังมีตัวอยู่เออมันยังไม่จบ มรรคผลจริงๆเนี่ยมันมันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองมันไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเองเนี่ยมันจึงจบมรรคจบผล เป็น สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ย มันจะหมดความหมายไปเองมรรคผลนิพพานมันจะหมดความหมายไปเอง มันจะเป็นเนื้อหาดั้งเดิมแท้ที่มันไม่มีความหมายในความเป็นอะไร แม้กระทั่งความดั้งเดิมแท้เองมันก็ไม่มีความหมายในตัวมันเอง ดั้งเดิมแท้เนี่ยมันมันไม่เกี่ยวมีจิตหรือไม่มีจิตอ่ะ แต่ก็จากเนื้อหาสิ่งที่ไม่ให้จิตเนี่ยพร้อมกันไปกับสรรพสิ่ง เออมันจะปรับไปสู่ มหากรุณาไปจบช่วยไปว่างล้างช่วยสังสารวัฏไป สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับมีจิตไม่มีจิตเนี่ย มันต้องไปหลงคอยทำจิตชนิดนี้ชนิดนั้นอีก มันนิพพานมันไม่เกี่ยวกับจิต จะทำหลงทำจิตชนิดนี้ชนิดนั้นแบบนี้แบบนั้นสภาวะนี้สภาวะนั้นมันก็ไม่ใช่นิพพาน แต่มันสิ่งที่มันได้คือความเป็นภพเป็นภูมิ ดังนั้นก็ต้องทุกอย่างไปเลยไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง ไม่ต้องคอยนอกคอยในอีกเออ ให้มันพร้อมกัน ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยเออให้มันพร้อมกัน นอกในพร้อมกัน มันก็จะไม่มีไปเองอ่ะหลงไม่หลงอ่ะ ไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเองอ่ะเออมันไม่มีแม้กระทั่งหลงหรือไม่หลง แล้วก็ใช้เนื้อหานี่แหละเออสุญญตาเนี่ยโปรดสัตว์ สุญญตาดับล้างว่างล้างสังสารวัฏ เพราะว่าสุญญตาเนี่ยมันไม่ใช่การคอยรวมจิตนะ ให้มันเป็นหนึ่งอะไรขึ้นมาไม่ใช่จิตเอกสภาวะสุญญตาเนี่ยมันไม่จัดว่าเป็นอะไรมันว่างล้างดับล้างพร้อม จะมีจิตไม่มีจิตก็ว่างล้างดับล้างพร้อมกันไปเหมือนเหมือนกันไป มันไม่ต้องรวมจิตขึ้นมาก่อน ไม่ต้องทำจิตให้เป็นหนึ่งอะไรแบบไหนขึ้นมาก่อน เออมันไม่เกี่ยวกับจิตอ่ะ มันมันหมดภาระทางจิต แต่ก็ยังอุปโลกใช้อยู่เออระลึกขึ้นมาแต่ละครั้งนี่ก็ไปจบช่วยสังสารวัฏ ใช้เนื้อหานิโรธนิพพานสุญญตาดับล้างว่างล้างสังสารวัฏนอกในพร้อมกัน เออให้มันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ แต่มันยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเองไปเรื่อยๆ เออสุญญตาดับล้างว่างล้างสังสารวัฏ เออได้ไปล้างไอ้ความหนืดเหนียวในตัวกำหนดทั้งหลาย <coughs> ความหนืดเหนียวกันในจิต ทรงดูทรงรู้เออ ทรงสภาวะ เออไม่ใช่การทรง เนื้อหาตรัสรู้เนี่ยมันไม่ใช่การทรงสภาวะมันไม่ใช่การทรงจิต เออแต่มันไม่เกี่ยวกับทรงไม่ทรงเลยมันไม่เกี่ยวกับนิ่งไม่นิ่ง ทุกอย่างมันไม่เกี่ยวกับนิ่งไม่นิ่งมันไม่เกี่ยวกับสงบไม่สงบมันไม่เกี่ยวอะไรทรงอะไร มันไม่มีขอบเขตนะมันไม่มีพิกัดนะจำเพาะตรงจุดนี้จุดนั้นมันไม่มีขอบเขตไป ดังเดิมแท้เนี่ยมันไม่มีความหมายในความเป็นอะไรเลยแม้กระทั่งสติสมาธิปัญญา สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งอุปโลกสมมุติขึ้นมาทีหลังดั้งเดิมแท้เนี่ยมันไม่มีความหมายในความเป็นอะไร มันไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเอง ไม่ต้องเอาสิ่งที่มันอุปโลกขึ้นมาทีหลังเนี่ยเอามาวนเวียน ให้กลับไปสู่เนื้อหาดั้งเดิมแท้สิสิ่งที่มันไม่มีความหมายในความเป็นอะไรสิไม่ใช่อุปโลกความเห็นความหมายขึ้นมา แบบนี้แบบนั้นอุปโลกสมมุติแบบนี้แบบนั้นขึ้นมาแล้วเอาสิ่งเหล่านั้นมาวนเวียนมันไม่ใช่เนื้อหาตรัสรู้ มันไม่ใช่การเอาอะไรมาวนเวียน ไม่ได้เอาสมมุติมาวนเวียนไม่ได้อุปโลกสมมุติและเอาสมมุติมาวนเวียน อย่างก็จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง มันจะเอาสิ่งเหล่านี้มาวนเวียนไม่ได้เลยมันมีแต่จะจบให้ทุกความวนเวียน มันมีแต่จะยุติให้ทุกความวนเวียน เออ ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยทุกอย่างพร้อมกันไป ไม่ต้องมาวนเวียนอยู่กับความคิดนะเข้าใจไม่เข้าใจ รู้สติขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยเอาไปให้สังสารวัฏไม่ได้เอามาวนเวียนอยู่ในตัวมันเอง รู้สติแต่ละครั้งเนี่ยเอาไปให้ เออ ให้แล้วแล้วไป มันไม่ต้องมาห่วง อุปโลกสมมุติแบบนี้แบบนั้นแล้วก็หลงในความเป็นแบบ หลงกันในสมมุติเออ อนุปโลกชนิดแล้วแล้วไปในสมมุติสมมุติล้างสมมุติสมมุติแล้วแล้วไปในสมมุติ มันไม่ใช่อุปโลกสมมุติชนิดเอาสมมุติมาวนเวียน แต่ก็อุปโลกได้ ก็สมมุติได้ อุปโลกทุกครั้งก็ต้องให้มันแล้วแล้วไปทุกครั้ง อุปโลกทุกครั้งก็ต้องจากเนื้อหาล้างตัวล้างเองพร้อมกันไปทุกครั้ง สมมุติล้างสมมุติเอง มันจะเป็นเนื้อหาที่เรียกว่าดับตัวดับเองไปดับช่วยสังสารวัฏ คลายตัวคลายเองก็ไปคลายช่วยสังสารวัฏ